รัฐสภาของยูเครนก็ได้ยกเลิกมติสถานะประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะเพื่อจะปูทางเข้าไปสู่การเป็นสมาชิกขององค์การนาโต้ค่ะในขณะที่รัสเซียนั้นเตือนว่าอาจนำไปสู่การเผชิญหน้ามากขึ้นค่ะ รัฐสภาของยูเครนลงมติความเห็นชอบผ่านกฎหมายให้ยกเลิกสถานะประเทศที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือประเทศเป็นกลางเพื่อปูทางไปสู่การเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ในอนาคตขณะที่นายอดีตนายกรัฐมนตรียูเครนยูเลียทีโมเชนโกกล่าวว่าในสภาพการที่เป็นอยู่มีความสำคัญอย่างมากต่อยูเครนซึ่งกฎหมายฉบับดังกล่าวว่าด้วยเรื่องเสรีภาพเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ในการปฏิรูปประเทศและการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในอารยธรรมตะวันตก โดยก่อนหน้านี้รัฐบาลยูเครนได้ประกาศความตั้งใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในนาโต้นะคะหลังรัสเซียหนุนกำลังกบฏในยูเครนต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดนทางตะวันตกของตะวันออกของยูเครนค่ะขณะที่การลงมติดังกล่าวของรัฐสภายูเครนสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับรัสเซียมองว่าการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธมิตรด้านการทหารของนาโต้จะเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของยูเครนเองและการสละสถานะเป็นกลางทางทหารและการเมืองจะทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคตึงเครียดและสร้างบรรยากาศแห่งการเผชิญหน้าในสถานการณ์วิกฤตยูเครนค่ะ